สวัสดีค่ะมาพบกับช่องสาวลาวพาแซ่บ ชาแนล นะคะวันนี้สาวลาวเองก็พามาทำบุญที่วัด ธรรมสถิตนะคะตอนนี้พระกำลังเดินบาตรนะคะ <coughs> สาวลาวเองก็ได้ถ่ายการทำบุญนะคะ นี่ค่ะ ทุกคนก็จะยืนมาคอยใส่บาตรกันนะคะ พระก็จะเดินลงมานะคะ ที่วัดธรรมสถิตนะคะ สาวลาวเองก็มาทำบุญกับครอบครัวนะคะก็จะมี แฟนแล้วก็แม่ย่าของสาวลาวนะคะและก็น้องแฟนนะคะ นะคะก็จะมี ชาวบ้านมาทำบุญกันนะคะ ในวันหยุดเนาะค่ะเสาร์อาทิตย์นะคะ พอใส่บาตรเสร็จเนาะพระก็จะขึ้นไปข้างบนนู่นนะคะ ก็จะมีแม่ชีนะคะ นี่ก็จะเป็นการทำบุญช่วงเช้านะคะ
ไปเดี๋ยวท่านวางบาตร
เดี๋ยวสาวลาวจะพาเดินไปชมข้างในนะคะ การที่ใส่บาตรต้องถอดรองเท้าก่อนนะคะ กำลังสร้างใหม่นะคะสวยงามมากค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวสาวลาวพาไปชมข้างในเลยเนาะ ส่วนนี้เราเข้ามาข้างในแล้วเนาะก็จะเป็นบริเวณข้างในนะคะข้างในวัดนะคะส่วนนี้ก็จะเป็น ของหวานของคาวนะคะด้านหน้านู้นก็จะเป็นของคาว ด้านนี้ก็จะเป็นของหวานขนมน้ำนะคะ เดี๋ยวสาวลาวพาชมนะคะ พอเข้ามาข้างในก็จะนี่นะคะสาวลาวเองก็ถ่ายให้ดูนะคะ สวยมากนะคะในวัดนะคะ อะภิวาเทมิ สามิ กราบพระกันนะคะ เพื่อนๆ ค่ะ ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นี่ก็เป็นบรรดาชาวบ้านที่มาทำบุญกันนะคะ สาธุ นี่ก็เป็นแม่ย่าของสาวลาวนะคะ ตอนนี้ก็กำลังถวายอาหารนะคะ ถวายอาหารให้พระนะคะ ส่วนนี้นะคะ นี่ก็เป็นอาหารที่จะถวายพระแต่ละรูปนะคะ นี่ค่ะ แม่ชีก็จัดอาหารนะคะ นี่นะคะ ของที่ชาวบ้านเข้ามาทำบุญกันเนาะ นี่ก็จะมีพริกแกง มีต้มไก่ มีไก่ทอดนะคะ มีหมูย่าง กับข้าวหลายหลากเลยนะคะ นี่นะคะ นี่ก็เป็นแม่ชีในวัดพระ ธรรมสิทธิ์นะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นสตรอเบอรี่นะคะ ส้มนะคะ เตรียมน้ำใส่แก้วไว้นะคะ นี่นะคะกำลังถวายอาหารให้พระนะคะ เขาก็จะใส่เป็นรถเข็นเล็กๆนะคะ น่ารักน่ารักนะคะ แบบวัด สมัยใหม่นะคะ นี่นะคะ พอ <coughs> ส่งอาหารเสร็จนะคะ แม่ชีก็จะพากันเอาถาดนี่ค่ะเขาเรียกรถเข็นเล็กๆนะคะ นี่นะคะ มาก็มาทำความสะอาดนะคะ ก่อนเก็บไว้เนาะ นี่นะคะ แม่ชีก็จะเป็นคนทำความสะอาดนะคะ เขาเรียกรถเข็นที่สำหรับใส่อาหาร ให้พระนะคะ ก็ทำเสร็จแล้วก็จะเก็บเก็บเก็บไว้ทำความสะอาดเนาะ ก็จะส่งกันมาเป็นทอดๆต่อๆกันอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ ส่วนข้างล่างนั้นก็จะเป็นนาคที่กำลังจะมาบวชนะคะ จะมาบวชนาคเนาะ ส่วนนี้นะคะนี่ก็เป็นน้องสาวของแฟนสาวลาวเองเนาะที่มาถวายน้ำแล้วก็ ของใช้แล้วก็เป็นมดแมสมดอะไรนะคะ กำลังถวายให้พระอาจารย์เนาะ ส่วนกับข้าวที่ ส่งไปให้พระฉันแล้วนะคะ กับข้าวที่เหลือก็จะเอามาเก็บไว้กันตรงนี้นะคะ นี่ก็จะมีของคาวของหวานนะคะ กับข้าวเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แม่ชีก็จะเป็นคนที่ จัดการนะคะ จัดแจงอาหารที่มาจากนู่นนะคะ ก็จะมีของคาวของหวานนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นผัดผักนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นผัดก๋วยเตี๋ยวนะคะแม่ย่าของสาวลาวเองที่ผัดก๋วยเตี๋ยวมาทำบุญวันนี้เนาะ นี่นะคะ แม่ชีนะคะ จะเป็นคนที่จัดแจงข้าวของนะคะ ของกินนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นขนมนะคะ ของคาวเอา อาหารหวานนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นขนมนะคะ รับพรกันนะคะ กรวดน้ำนะคะ สาธุ ภะคะวะตัง อะภิวาเทมิ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็ขอให้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้สาวลาวด้วยนะคะ วันนี้ก็มาทำบุญกับครอบครัวนะคะ บ๊ายบาย